เลยครับเนาะ ผมใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผมทอด แบบว่าผัดกะเพรามักใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง มันสิได้หอม บางคนเพิ่นก็ผัดบ่ค่อยใส่น้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ แต่คนฮู้จักความอร่อยอีหลีนะ คือใส่น้ำมันครับพี่น้องครับ หมูบดเดี๋ยวนี้ก็ โอ้ย <laughs> มีแต่มันหมู ข้าวแลงนำกันครับผม อาจสิลงคลิปบ่ตรงเวลาเด้อพี่น้องครับ บ่าวก้องก็บ่ได้ถ่ายนะพี่น้องครับ สาวนุ้ยลาวทอดไข่ แม่ลาวบ่กินแม่นบ่ กินยากว่าแล้วก็ได้ แต่ไปบ้านพ่อเฒ่าแรกๆ ก็บ่ค่อยกินหยัง ก็ย้านเพิ่นว่า เออ มันคือกินยากกินช้า ย้านเพิ่นเว้านะเพิ่นเนาะ ผมอดกินนะผมก็ได้ ลางเทื่อกินแนวบ่อันน่ะ เจ้าของกินบ่เป็น ลางเทื่อก็อยาก มันตีกลับนะ ว่าแล้วก็ได้ ผงชูรสก็ใส่สิหลายๆ จักหน่อยพี่น้อง มันจั่งแซ่บ นี่ครับพี่น้องครับ กินข้าวกินน้ำนำกันเด้อครับเด้อ แล้วเลยครับผม มาครับ มากินข้าวกินน้ำนำกันยามมื้อแลงครับพี่น้องครับ กำลังสิให้สาวนุ้ยทอดไข่เจียว กินข้าวแลงครับพี่น้องครับ
คั่วไข่ใส่น้ำ
คั่วไข่ใส่น้ำครับพี่น้องครับ ผมก็เฮ็ดกินผมเองครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะมีผัดกะเพราครับพี่น้อง ผมตำพริกแล้วพี่น้องครับ มีกะเพราหมูสับครับพี่น้อง ผมจะเฮ็ดกินมื้อนี้ หิวข้าวพี่น้องครับ บ่ได้กินข้าวแต่เที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อเว็นนี่กินอิหยังเกาะ กินเส้นได้เนาะ
เสฉวน
อ๋อ กินเสฉวนครับ สาวนุ้ยสั่งมาจากลาวพี่น้องเอ้ย แจ่วเสฉวน สบายดีพี่น้องหรือบ่ เออ สบายดีเนาะครับพี่น้องครับ มากินข้าวแลงนำกันครับผม อาจสิลงคลิปบ่ตรงเวลาเด้อพี่น้องครับ บ่าวก้องก็บ่ได้ถ่ายนะพี่น้องครับ สาวนุ้ยลาวทอดไข่ แม่ลาวบ่กินแม่นบ่ โอเคนะครับพี่น้องครับ มาเฮ็ดกินแลงนำกันครับพี่น้องครับ สาวนุ้ยนั่งยืนถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ถ่ายปกก่อน โอเคครับผม ให้สาวนุ้ยทอดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิผัดกะเพราจักหน่อยพี่น้องครับ เดี๋ยวผัดกะเพราจักหน่อยครับพี่น้องครับ ผมก็เตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้แล้วพี่น้อง ให้สาวนุ้ยเพิ่นคั่วไข่คั่วหยังก่อน โอเคครับ กำลังสิให้สาวนุ้ยทอดไข่นะพี่น้องเนาะ ผมก็สิผัดกะเพราพี่น้องครับ เพราะว่ามื้อนี้พากันกินข้าวแลงครับพี่น้องครับ บ่ย้านอ้วนดอกครับ อ้วนจั่งเอาไว้มื้อหน้าค่อยลดเนาะครับพี่น้องเนาะ กินให้มันอิ่มท้อง มีแฮงท้องก่อนครับ ผัดกะเพราหมูสับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นหมูสับครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิผัด หาอันนั้นก่อน ตะหลิวบ่ทันเอามาอยู่ โอเคครับพี่น้อง แล้วก็เริ่มผัด ติดแก๊สติดหยัง โอ้ย มื้อนี้ลูกค้าก็บ่ค่อยมีปานใดครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เงียบหลาย เพราะว่าถ้ามีตอนเช้าแต่เช้าเลย ตอนบ่ายตอนหยังสิเงียบเลยครับเนาะ ผมใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผมทอด แบบว่าผัดกะเพรามักใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง มันสิได้หอม บางคนเพิ่นก็ผัดบ่ค่อยใส่น้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ แต่คนฮู้จักความอร่อยอีหลีนะ คือใส่น้ำมันครับพี่น้องครับ หมูบดเดี๋ยวนี้ก็ โอ้ย <laughs> มีแต่มันหมูพี่น้อง มันบ่แม่นเนื้อแบบเนื้อบดอีหลีนะ บ่แม่นเนื้อหมูบดอีหลีนะพี่น้อง พอผัดไปแล้วพี่น้องครับ เฮาก็เติมน้ำจักหน่อยครับ เพราะว่าหมูมันแข็งครับ มันบ่แตกโต เอาน้ำไปใส่คั่วให้มันสุกครับ แนวกินแลงครับพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วสิกินอีหยังนะพี่น้อง ยามมื้อแลงก็ได้ สาวนุ้ยกินคั่วขี้ปลา สาวนุ้ย ผมก็สิกินอันนี้แหละครับ ผมกินคั่วขี้ปลาคือสาวนุ้ยบ่เป็นดอก ส่วนผมกินคั่วขี้ปลา ก็กินบ่เป็นเลยเนาะครับพี่น้องครับ ผมก็มักกะเพรา กะเพรานี่แหละครับ มักอาหารไทยๆ ส่วนมาก อาหารลาวแบบก็เป็นกินบางอย่างครับ แต่ก็กินครับ แต่หากสิบ่กินเบิดซุอย่างซุแนว เพราะว่าผมเกิดมาผมมักกินอาหารไทยๆ ครับ หวานๆ <coughs> หวานๆ จืดๆ นี่มักหลาย <coughs> เพราะว่าแต่ก่อนก็บ่กินเผ็ดกินจัด รสจัดอิหยังมากมาย เพราะว่าเป็นคนแบบว่าขี้กระแบะนะพี่น้อง กินยากว่าแล้วก็ได้ แต่ไปบ้านพ่อเฒ่าแรกๆ ก็บ่ค่อยกินหยัง ก็ย้านเพิ่นว่า เออ มันคือกินยากกินชา ย้านเพิ่นเว้านะเพิ่นเนาะ ผมอดกินนะ ผมก็ได้ ลางเทื่อกินแนวบ่อันนะ เจ้าของกินบ่เป็น ลางเทื่อก็อยาก มันตีกลับนะ ว่าแล้วก็ได้ ผงชูรสก็ใส่สิหลายๆ จักหน่อยพี่น้อง มันจั่งแซ่บ น้ำตาลก็ใส่ตามเฮามักครับ ผมมักหวาน ผมก็ใส่หวานจักหน่อย ก็คั่วแบบน้ำขลุกขลิกครับพี่น้อง ราดข้าวเนาะ บางคนก็มักแห้งเลย แต่ว่าบ่าวก้องมักน้ำขลุกขลิกนะครับเนาะ น้ำจวงๆ หน่อยหนึ่ง ใส่กับข้าวกิน โอ้ แซ่บหลายครับ เฮ็ดแนวกินแลงนำกันครับพี่น้องครับ หน้าตาเฮาบ่ได้ใส่
คั่วไข่สาวนุ้ยแล้วแล้ว
คั่วไข่ครับ คั่วไข่สาวนุ้ยครับพี่น้อง กินนำกันครับพี่น้อง ยามมื้อแลงครับพี่น้อง ประมาณทุ่มหน่อยๆ ครับ ตอนนี้เนาะ เพราะว่าผมเฮ็ดแล้วผมก็เอาคลิปลงเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมคั่วจักหน่อยพี่น้อง คั่วให้มันน้ำขลุกขลิกเนาะ อาจจะบ่แห้งเกิน แต่ว่าเอาแบบพอดีพอดี ใส่กะเพรากับกะเพราแดงครับพี่น้องครับ กะเพราก้านแดง มันสิหอมดีครับ <coughs> โอ้ กลิ่นน่าสิเข้าในให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ พี่น้องน่าสิได้กลิ่นแล้วล่ะผมว่า หอมหลาย อาจสิบ่ชำนาญการเฮ็ดแนวกิน การผัดการทอดครับพี่น้อง อุ้ย เว้าแบบถ่อมโต <coughs> ประสบการณ์ 5 ปีครับ อาจสิบ่เก่งครับผม แต่ก็พอเฮ็ดให้เจ้าของกินได้ ให้ลูกเมียกินได้ครับพี่น้อง <coughs> ให้สาวนุ้ยตักข้าวก่อน <coughs> ให้สาวนุ้ยตักข้าวให้กินครับ เดี๋ยวผมก็สิเก็บเมี้ยนแก๊สเมี้ยนหยังครับพี่น้อง ปิดแก๊สปิดหยัง เพราะว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็สิไปกินข้าวแล้วก็สิเคลียร์เงินครับพี่น้องครับ เคลียร์เงินเคลียร์คำ เพราะว่าต้องเคลียร์บิล ส่งบิลให้เอื้อยครับ เอาเยอะอยู่ เอาประมาณนี้ก็ได้ <coughs> เว้าไทยก็บ่ท่อง ก็อยากเว้าเนาะ เนี่ยพี่น้องครับ แล้วแล้วผัดกะเพราผม ผัดกะเพราหมูสับ นี่ครับพี่น้องครับ กินข้าวกินน้ำนำกันเด้อครับเด้อ แล้วเลยครับผม มื้อนี้นะครับเนาะ อาหารแนวกินเฮาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันครับพี่น้อง ผมก็เมี้ยนแก๊สเมี้ยนหยังแล้วเลยครับ เดี๋ยวมาหากินข้าวกินน้ำนำกันครับ นี่คือผัดกะเพราบ่าวก้องเนาะครับ ตอนแลงๆ ครับพี่น้องครับ มากินข้าวกินน้ำนำกันครับพี่น้องครับ ไปครับผม ไปที่โต๊ะพุ้นแหละครับพี่น้อง โต๊ะประจำของเฮาก็อยู่พุ้น เพราะว่ามันเย็นพี่น้อง มันสิตรงลมพอดีครับ เพราะว่าลมมันสิมาส่องนี่เนาะครับพี่น้องเนาะ อาจสิมัวจักหน่อย อ่ะครับผม นี่พี่น้องครับ ผัดกะเพราผัดหยังกันรวมๆ กันนี่แหละพี่น้อง ของกินยามมื้อแลงครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ก็สิมีผัดกะเพราบ่าวก้อง แล้วก็แกงเห็ดใส่ขี้ปลาซะหน่อย แล้วก็คั่วไข่ครับพี่น้องครับ แนวกินส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อก็ได้ โอ้ นี่คือว่าโลเลยพี่น้อง หลายเติบเลยครับ บ่แม่นของน้อย สาวนุ้ยลาวก็ไปเอาหยังล่ะบ่จัก เอาน้ำบ่ เออ ผมก็บ่ทันมีน้ำกินเลย เอาน้ำให้ผมหน่อยเด้อ เอาใส่แก้วผมบ่ได้บ่ เอาน้ำใส่แก้วผม น้ำอันนี้แหละ ผมก็อยาก มันกินเบิดเร็ว คราวเดียวมันก็เบิดแล้ว อุ้ย บ่ได้เทน้ำออกบ่ เจ้าคือบ่เทน้ำออกให้บ่าวก้องแหน่ สาวนุ้ย
ถือมาคือบ่เทให้แหน่ เทน้ำก็ดี
เจ้าก็ว่าเนาะ ข้อยก็ว่าเจ้าสิเทให้ข้อยแหละ เจ้าก็ได้เนาะ <laughs> พี่น้องเบิ่งหน้าตาที่แท้จริงลาวนะ ลาวบ่ได้ยิ้มบ่ได้หัวที่พี่น้องคิดนะครับ นี่ หน้าตึงครับผม เบิดมื้อเบิดเว็นนะ เดี๋ยวผมเอาน้ำแข็งจักหน่อยพี่น้อง โอ้ย เอาน้ำแข็ง น้ำแข็งก็ยังเต็มอยู่นะ เพราะลูกค้าบ่มี น้ำเต็ม ไปกินข้าวก่อนครับผมพี่น้อง กินข้าวกินน้ำนำกันครับพี่น้องครับ ยามมื้อแลง โอเคครับพี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้วครับเนาะ เอิ้นพี่น้องกินข้าวแหน่
ข้าวเด้อ เบิ่งข้าวสาวนุ้ย กินคือสิจ่อย
กินคือสิจ่อยแล้ววะ โอเคครับพี่น้องครับ กินข้าวกินน้ำนำกันครับ